นี่จนนั้นเล่มสักผักบัว
ฮัลโหลสบายดีจ้าสบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาและกะ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยนำเลยจ้าวันนี้เฮาก็มาอยู่กับสองสาวลาสาวอัตตะปือเส้นเก่าเส้นเดิมจ้าทุกคนวันนี้น้องลากับสีผ้าพี่น้องเข้าสวนเส้นเก่าเส้นเดิมจ้าทุกคนเนาะนี่น้องลากับสีผ้าพี่น้อง มาจิ้มผักกาดเฮาเนาะมาจิ้มผักเพราะว่ามื้อก่อนเฮาปลูกเฮาก็ใส่อ่าพูนคอกลงแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้มันก็แบบเริ่มเกิดมีความแข็งเกิดขึ้นเนาะเฮาก็สิมาใส่เออบ่แม่นบ่ใส่ฝุ่นเนาะเฮาสิมาจิ้มแล้วก็สิหดอ่าสิหดน้ำใส่เนาะพี่น้องเพราะว่าหลังหลังจากที่เฮาปลูกผักมาประมาณสามวันแล้วเนาะมันเริ่มแข็งแล้วดินที่เฮาขุดหั้นนะทุกคนมันเริ่มแข็งแล้วเฮาก็ต้องจิ้มผักอีกแล้วเฮาต้องมีวิธีจิ้มเนาะทุกคนจิ้มแล้วเฮาก็สิหดเนาะเพราะว่าฝุ่นคอกที่เฮาใส่ลงไปมันยังบ่ทันจืดนะพี่น้องเฮาก็ยังบ่ทันใส่ถ้ามันจืดแล้วเฮาจังสิใส่นะทุกคนเพราะว่าน้องลาใส่อ่าฝุ่นคอกแบะเนาะใส่ขี้แบะนะทุกคนเนาะแล้วก็ขี้ขี้หมูนำเนาะเฮาก็สิมาจิ้มผักมื้อนี้ทุกคนเฮาสิมาเบิ่งวิธีจิ้มผักของน้องลามันสิเป็นจังใดมื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับอีแม่และก็กับเอื้อยนะทุกคนเนาะเข้าสวนกันสามคนเลยนะทุกคนทั้งที่สวนผักของเฮาก็บ่มีหยังแต่ว่าเฮาก็สิมาซอยกันนะทุกคนเนาะเสียงน้องหลาก็แปลกๆเส้นเก่าเส้นเดิมอยู่ทุกคนเสียงแหบคือเก่านะเพราะว่าบ่ค่อยสบายปานใดนะทุกคนซุมื้อนี้ก็อยู่ในช่วงที่บ่ค่อยสบายนะก่อนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของน้องหลาก็มาเป็นกำลังใจให้น้องหลาเส้นเก่าเส้นเดิมเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องหลาและก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปตัวเด้อจ้าพี่น้องคอมเมนต์อะไรก็ได้เนาะเพื่อมาเป็นกำลังใจให้น้องหลาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวเราก็ไปรับชมวิธีจิ้มผักตามกันเลยจ้ะไปพี่น้องไปลือน้องหลาก็สิพาพี่น้องมาชมพาเอาสวนผักของเฮาเนาะ <laughs> บ่มีหยังแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือมันต้นที่เฮาปลูกไว้แต่ดนแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้คือแบบเฮาเก็บกินแล้วนะมันกับยังทันเป็นใบทันลายเนาะนี่เฮาก็อันนี้แล้วอันนี้ก็เป็นนานผักที่เฮาขุดเฮาก็จูดแต่ยังบ่ทันได้ปลูกหยังเทื่อเนาะบางนี้ก็จะเป็นสกายสะไคร้เนาะเฮาเอิ้นว่าผักซิ่งไข่นะพี่น้องนี่นี่เนาะหลายพี่น้องอันนี้คือยอดมันต้นของเฮา <laughs> มันบอกกะประมาณนี้ทุกคนเนาะมันต้นแบบมันบ่ถึกน้ำว่าซั่น <laughs> อันนี้คือผักหอมเนาะผักบัวเนาะผักหผักบัวแล้วก็ผักกระแยงนำพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักกระแยงเฮาปลูกแบบบ้านเฮามันอึดนะบ่มีผักกระแยงพี่น้อง อันนี้ก็ผักกระแยงมาจากปากเซว่าซั่น <laughs> มาปลูกไว้พี่น้องแบบปลูกบ่หลายแล้วมันตายแน่พี่น้องปลูกหลายอยู่หากมันตายแน่อันนี้คืออีเมลแล้วจิ้มเนาะเบิ่งแม่ดินก็สิเป็นประมาณนี้เนาะนี่อันนี้คือผักบัวของเฮา แล้วก็อันนี้ก็ผักบัวของเฮาเนาะสวยงามบ่ <laughs> มันก็ประมาณนี้เลยทุกคนสวนของเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะ นี่อันนี้คือผักหอมผักหอมผักหอมเนาะผักแม่นแหละผักหอมกำลังปลูกพี่น้องยังบ่ทันปลงใบเทื่อ เฮามาเบิ่งเอื้อยเพิ่นจีมผักเนาะการจีมผักกะประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิเอาไม้จิ้ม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 ใส่เนาะเพราะว่าดินแข็งแห้งว่าซั่น นี่พี่น้อง ต้องจีมแต่ว่าระวังถือหากนะการถือหากมันมันก็สิตายเนาะ แข็งแห้งพี่น้องเอ้ย จีจีมแบบนี้โหยจี <laughs> จีมอย่างโหด ดูสิ เฮาก็ใส่ขี้แบ้นะพี่น้องอันอันอันก่อนๆนี่ก็คือขี้แบ้เด้อจ้ะ ขี้แบ้กับขี้หมู
จิ้มจิ้มแล้วไอ้จิ้มแล้วจิ้มไปไหน
เฮาก็สิมาจีมผัก ผักของเฮาก็ยังบ่ทันเติบโตเทื่อมันกำลังสามได้สามวันจากเฮาปลูก นี่อันนี้คือเฮาจีมแล้วละจ้าสวยงามบ่เดี๋ยวเฮาก็สิรดน้ำลงไป จีมผักกันจ้ะพี่น้องมาจีมผัก อันนี้คือยอดมันต้นเนาะ <laughs> ยอดมันต้นก็เฮาเก็บกินเนี่ยมันก็ได้ประมาณนี้แหละบ่มีหยังกินเฮาก็มาเก็บพวกนี้กินแหละ เฮ็ดแจ่วแซ่บๆสวยงามหลาย จีมผักจีมหญ้า อันนี้คือผักหอมเนาะแล้วก็ผักซีนำน้องหลาโหยผักซีนำทุกคนนี่อันเม็ดนี่นี่ผักซีเนาะกำลังโหยใส่ใส่น้ำกันนี่แหละแต่ว่ามันยังบ่ทันแตกเทื่อเนาะและบางบางอันก็แตกแล้วบางอันก็ยังนี่มันมันแตกแล้วก็มีเนาะ จ้าอันนี้คือผักหอมของเฮา <laughs> มันยังบ่ทันเป็นนี่ยังเลย นี่ดูสิ มันยังบ่ทันน่ะ ใหญ่เนาะเพราะว่าเฮาหากระปลูกกำลังได้มือหนึ่งสองมือนี่แหละจ้ะ ยังบ่ทันใส่ปุ๋นลงไปนี่มันก็ปงแน่แล้วเนาะเริ่มมีการปงใบแน่แล้วจ้า สวยงามบ่มันยังบ่ทันแตก <laughs> มันก็สวยอยู่นะ โอ้น้องมดแดง และอันนี้ก็คือ หมากม่วงเนาะมะม่วงกำลังเป็นดอกพี่น้องมันยังบ่ทันได้เป็นหมากเถื่อ ดูสภาพ กำลังเป็นดอกเนาะนี่เยอะมากเลยค่ะมันเป็นหมากกับสีลายเติบเห็นบ่มันกำลังฟด กำลังฟดเลยมีดอกนำนี่สวยงามแห้ง นี่ กกมะม่วงก็เป็นกกมะม่วงพันปีว่าซั่น มันหลายปีเนาะพี่น้องแต่มันก็เป็นหมากบ่หลาย เป็นกกมะม่วงที่พ่อเราปลูก ปลูกไว้ให้ลูกหลานกิน มะม่วงของเฮาจ้า นี่ไง อันนี้ก็คือน้ำที่เฮาสิโฮดผัก ตรง <laughs> ตรงน้ำเฮาสิโฮดผักเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องหละก็สิเอาบัวมาตักน้ำแล้วก็สิไปโฮดผักของเราหันคือผักของเฮาเด้อค่ะ ตักน้ำโฮดผักกัน โฮดผักของเราก็ประมาณนี้แหละจ้า <laughs> มีมือกลอง เป็นมือกลองเอง พี่น้องหดผักของเรา หดใส่น้ำหลายๆเพราะว่ามันขาดน้ำเนาะ เพราะมันถือแดดมืดมือเด้เราก็ต้องใส่น้ำหลายๆ ย้อนอาโถเนี่ยครับ
มาโทรหาเบอร์อ่านเลยครับ
นี่ หดหยอดมันต้นหยดมันต้นของเราก็หดเข้าไป เพื่อมันจะมี นี่แหละวิธีหดผักของเราพี่น้อง สิมาหดผักกันมื้อนี้ จิ้มผักแล้วเราก็หดเนาะ เพราะว่าให้มัน น้ำมันเข้าในหาของมันให้มันใหญ่กว่าเก่า <laughs> หากระปลูกได้สามวันเนาะ หากระปลูกได้สามมื้อพี่น้อง ดินมันดำแห้งเด้อ เพราะว่ามันถือ ฝุ่นคอกหลายเนาะ เอาจ้า เห็นน้ำแปลกเปียกเลย เพราะเราก็ เพราะว่าแต่ก่อนนะพี่น้องเราว่าสิเฮ็ดสวนผักเนาะแต่ว่าเราก็บ่ทันเนาะเนื่องจากว่าเราเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเราก็บ่มีเวลา น้องลาว่าสิเอาขามาปลูกนำเนาะพี่น้อง เอาขา เอาขิงมาปลูก สุดท้ายแล้วเราก็มาหดผักหอมผักบัวของเราจ้ากับผักกระแยงน้ำ อีเมลเราจีมแล้วได้นี่ <laughs> นี่จ้า เราก็สิปลูกใช้สามใช้อีหยังนี่แหละเนาะเพราะว่าให้มัน บ่ให้มันตายมันปลูกไม่รู้มันตายได้ หากมันกิน หากมัน อันนี้เนาะ หากมันดูดน้ำบ่สม่ำเสมอมันก็ตายพี่น้องอันนี้ก็คือผักกระแยงของเราแล้วก็ผักผักบัวของเราเนาะ โหดพี่น้อง ซ้ำนี่ก็แล้วละจ้ามื้อนี้นะพี่น้อง นี่ มาหดผักหดหญ้ามื้อนี้นะ นี่ คือผักกระแยงของเฮาแยงทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันบ่มีผักกระแยงเด้พี่น้องอันนี้ก็ได้ผักกระแยงมาจากปากเซมาปลูกเนาะพี่น้อง นี่ ผักกระแยงก็เอามาเพื่อว่าสิแกงหน่อไม้อีหยังนี่แหละจ้า นี่คือสวนผักของเฮาได้เท่านี้นะพี่น้อง นี่จ้ะสวนผักกาดน้องหลาปลูกแต่มื้อนั้นแหละ ยังบ่ทันใหญ่เทื่อเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีหยังใส่แต่ฝุ่นคอกเท่านั้นล่ะ นี่จ้ะ สวยงามแห่งแล้วเด้อมันกำลังเติบโตว่าซั่น <laughs> มื้อนี้น้องหลากะพาพี่น้องมาจีมผักแล้วก็มาหด สวนผักของเฮาพี่น้องมื้อนี้เฮากะหดผักหดหยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องเนาะคลิปมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปน้องหลาก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหลาคือเก่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องหลาด้วยจ้าแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะมื้อนี้ก็สิขอตัวไว้ส่ำนี้ก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยจ้าสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบาย